สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมวัดธารน้ำตกนะครับ อยู่ หลังอำเภอปากช่องนะครับ เป็นมุมสวยๆนะครับเป็นวิวสวยๆนะครับ นี่ครับ ลองตามมาเลยครับ จะมองเห็น วิวด้านล่างนะครับโน้นตัวอำเภอปากช่องครับ เดี๋ยวเห็นวิวสวยๆได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ โน้นมีทางลงไปข้างล่าง เดี๋ยวพาเดินไปลงดูข้างล่างกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลงไปดูน้ำตกกันนะครับน้ำตกอยู่ข้างล่างครับ น้ำตกเลย นี่ครับ น้ำกำลังใสเลยครับ นี่ลงมาดูด้านล่างนะครับ น้ำกำลังใส นี่ครับเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากธรรมชาติ โอ้ไหลลงไปนั่น ด้านล่างโน้นครับ เยอะเลยน้ำตกนี่ ครับไหลลงไปข้างล่างน้ำตก นี่ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมา ถ่ายรูปนะครับ ดูน้ำตกก็แวะมาได้ครับ ร่มเย็นครับ มีต้นไม้ครับปกคลุมเต็มไปหมดเลย เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นมา จากข้างล่างโน้นครับ ไหล โดยธรรมชาตินะครับน้ำมาตอนนี้หน้าฝนเลย น้ำมาเยอะอยู่ครับ น้ำไม่แดงนะครับน้ำใสอยู่ ช่วงนี้น้ำใสอยู่ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินลัดเลาะ ไปดูที่มันไหลลงไปพื้นชั้นล่างนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเดินลงมานะครับ เราจะมีหน้าผานะครับ น้ำตกจะ น้ำจะไหลลงไปข้างล่างนะครับโน่นครับน้ำตก เพื่อนๆสาย เที่ยวสายอะไรก็มา เดินชมเดินเที่ยวได้นะครับแล้วก็แวะมาทำบุญกับ วัดได้นะครับชื่อวัดธารน้ำตกนะครับ หลังอำเภอปากช่องนะครับ นะครับเสียงน้ำตกลงไปข้างล่างนู่น นู่นไหลลงไปข้างล่างแล้วเดินไปดูข้างล่างกันนะครับ นี่น้ำตกครับ เป็นน้ำตกที่ไหลลงพื้นชั้นล่างนะครับ โอ้ครับน้ำตก เนี่ยไหลมาจากข้างบนนะครับ จากทางน้ำที่ฝนตก เรื่อยๆนะครับ นะครับ น้ำตกน้ำใสอยู่ครับน้ำกำลังใสเลย ช่วงนี้ เนนบอก น้ำไม่ใสช่วงก่อนน้ำยังขุ่นอยู่เลยตอนนี้น้ำใสแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างที่น้ำพาเพื่อนๆลงไปดู
น้ำมันตกลงไปนะครับ
น้ำที่มันตกลงไปข้างล่างเป็นน้ำตกที่มุมสูงนะครับ นี่ครับมีบันไดลงไปนะครับ นี่เลยนะครับ ตกขึ้นไปนะครับ ค่อยๆเดินครับมันชัน รอยหินร่วงด้วย นะครับ เนี่ยเดินลงมาเมื่อกี้ครับ แล้วเดินต่อไปครับ เดี๋ยวไปดูวิวน้ำตกกันนะครับ ทางชันนะครับแล้วก็ เหล็กจับก็หักแล้วด้วย รอยหินมันร่วงลงมานะครับ มะละกอยืดตัวสูง ตาม ความสูงของนั่นเลยครับ ลงตรงผมเดินลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่รอยกิ่งไม้มันหัก ตามธรรมชาติมันนะครับ นี่หลวงพี่หรือเนนยังไม่มีใครลงมาดูตรงนี้เลยนะ มุดป่าขึ้นมาครับ นี่เลย นี่คือเสียงน้ำตกนะครับ น้ำตกก็ลงไปข้างล่างอีก ป่ามันรกนะครับผมไม่ลงไปนะครับ ปวดหลังด้วยได้แค่นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เพื่อนๆครับ น้ำตกที่ไหลลงมานะครับ หลังวัดธารน้ำตกนะครับ เห็น ได้ยินเสียงน้ำตก เป็น น้ำตก ชื่อว่าน้ำตกหลังเหวนะครับ เป็นวัดตรงวัดธารน้ำตกนะครับที่มีน้ำตกไหลลงมาครับ แรงมากสวยงามครับ พาเพื่อนๆมาชมแล้วนะครับ เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ สามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับ เพราะว่าหลายคนก็ ยังไม่เคยมานะครับ น้ำตกสวยนะครับช่วงนี้น้ำใสเลยครับ น้ำใสเดี๋ยว ถ่ายรูปสักพักนะครับ เพื่อนๆลองชม วิวและทิศทางไปนะครับ ช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะครับยังไม่ค่อยมีคน มาเดินสักเท่าไหร่ลอย นะครับทางเดินครับ ป่ารกอยู่ครับ มีมะละกอด้วย เดี๋ยวเดินกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าฝนมันมืดมาแล้วนะฝนมืดมาแล้วนะครับเดี๋ยวฝนตกแล้วผมขึ้นยาก นะครับน้ำตกครับเพื่อนๆท่านใดก็มาเที่ยวได้นะครับ น้ำตกลงไหลลงไปข้างล่างครับนู่นครับ น่ามีมะละกอเต็มเลยไม่มีใครมาเก็บไปกินเลยเนาะ เนี่ยรอยหินรอยต้นไม้ที่ หน้าฝนมันดินสไลด์ลงมานะครับ บางทิศทาง พื้นที่ก็สะดวกอยู่ครับ มีรอย เขามาเดินเที่ยวกันนะครับตรงนี้ รอยดินมันสไลด์ลงมานะครับเนี่ย ดินหน้าผามันสไลด์ลงมาช่วงหน้าฝนนะครับ ยังไม่มี ใครมาดูแลตรงช่วงนี้นะครับ นี่รอยหินกระเด็นใส่ เดี๋ยวลงมาผมต้องเดินกลับนะครับ กลัวดินมันจะถล่ม เพราะหน้าฝนครับ ทางชันเลย ขาขึ้นโคตรชันครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
นี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ EP ต่อไปจะพาเพื่อนๆไปดูลานกลางเต็นท์ริมน้ำตกนะครับ น้ำตกตายายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน EP ต่อไปครับ